อาฬวกยักษ์ ยักษ์ผู้มีฤทธิ์มาก ในครั้งพุทธกาล มียักษ์ตนหนึ่งชื่ออาฬวกยักษ์ มีวิมานอยู่ที่ต้นไทรใกล้เมืองอลวียักษ์นี้มีฤทธิ์มากเหาะเหินเดินอากาศได้และมีนิสัยดุร้ายชอบจับคนและสัตว์กินเป็นอาหาร โดยอาฬวกยักษ์ ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณให้สามารถจับมนุษย์และสัตว์ที่เข้าไปสู่ร่มไทรของตนกินเป็นอาหารได้ ในครั้งนั้นนครอลวี มีกษัตริย์ชื่อพระเจ้าอาฬวกะเป็นพระราชาที่โปรดการล่าเนื้อมาก พระองค์เสด็จออกล่าเนื้อเป็นประจำระหว่างการล่าเนื้อพระองค์ได้ตั้งกติกาว่า ถ้าเนื้อหนีออกไปทางผู้ใดผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบติดตามเนื้อนั้นกลับมาให้ได้ วันหนึ่งระหว่างการออกล่าเนื้อเนื้อตัวหนึ่งได้หลบหนีไปทางที่พระเจ้าอาฬวกะประทับอยู่ ดังนั้นพระองค์จึงทรงธนูเสด็จติดตามเนื้อนั้นไปเป็นระยะทางถึงสามโยชน์ ในที่สุดพระองค์ก็สามารถฆ่าเนื้อนั้นได้ พระเจ้าอาฬวกะทรงตัดเนื้อออกเป็นสองท่อนแล้วหาบกลับมา ระหว่างที่เสด็จกลับมานั้นเป็นเวลาเที่ยง เมื่อพระองค์เห็นต้นไทรใบหนาร่มเย็นจึงได้เสด็จเข้าไปประทับพักเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าเป็นที่อยู่ของอาฬวกยักษ์พระองค์จึงถูกอาฬวกยักษ์จับตัวไว้กินเป็นอาหาร แต่พระเจ้าอาฬวกะทรงขอชีวิตและสัญญาว่าจะส่งคนและสำรับอาหารมาให้เป็นประจำวันใดพระองค์ไม่ส่งคนมาให้ก็ขอให้อาฬวกยักษ์ไปจับพระองค์กินได้อาฬวกยักษ์จึงปล่อยพระองค์ไป เมื่อพระเจ้าอาฬวกะเสด็จกลับพระนครแล้วพระองค์ก็ทรงปฏิบัติตามสัญญาโดยจัดส่งนักโทษไปให้อาฬวกยักษ์กินเป็นอาหารทุกวัน อาฬวกยักษ์นี้มีกำลังมากเคี้ยวกินนักโทษเหมือนกินเผือกกินมันคนที่ไปส่งนักโทษเห็นเข้าก็หวาดกลัวนำมาบอกเล่าสู่กันฟังจนชาวเมืองอลวีไม่มีผู้ใดกล้าทำความผิด ในไม่ช้าจึงไม่มีนักโทษส่งไปให้ยักษ์อีกแม้พระเจ้าอาฬวกะจะแกล้งเอาทรัพย์ไปทิ้งล่อไว้กลางทางก็ยังไม่มีใครกล้าหยิบฉวยเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน เพราะกลัวจะถูกจับเอาไปเป็นอาหารยักษ์ เสนาอำมาตย์จึงแนะนำให้นำเด็กบ้านและหนึ่งคนส่งไปเป็นอาหารยักษ์ ทำให้บ้านที่มีบุตรหรือบ้านที่มารดากำลังมีครรภ์อยู่พากันอพยพหนีไปอยู่เมืองอื่นเมืองอลวีต้องจัดส่งคนไปเป็นอาหารแก่อาฬวกยักษ์อยู่ถึงสิบสองปี ในที่สุดก็ไม่มีเด็กจะให้ยักษ์กินคงเหลือเด็กเพียงคนเดียว ก็คืออาฬวกะกุมารพระโอรสของพระเจ้าอาฬวกะนั่นเองซึ่งพระเจ้าอาฬวกะก็ตัดสินใจส่งราชโอรสของตนให้ไปเป็นอาหารของยักษ์ เพื่อทรงปฏิบัติตามสัญญา เช้าตรู่วันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสรรพสัตว์ด้วยสัพพัญญุตญาณ ได้ทรงเห็นว่าอาฬวกยักษ์นี้มีอุปนิสัยพอจะบรรลุโสดาปัตติผลได้ครั้นทรงกระทำภัตกิจเช้าเสร็จแล้ว จึงเสด็จจากเมืองสาวัตถีไปยังที่อยู่ของอาฬวกยักษ์ เป็นระยะทางสามสิบโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จถึงหน้าวิมานของอาฬวกยักษ์ในเวลาค่ำยักษ์รักษาประตูชื่อคัทภะ เห็นจึงเข้าไปถวายบังคมแล้วกราบทูลถาม พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่าพระองค์มีพระประสงค์จะพักแรมในที่นี้สักคืนหนึ่ง คัทภยักษ์ จึงกราบทูลว่าเจ้าของวิมานนี้คืออาฬวกยักษ์ เป็นยักษ์ที่โหดร้ายหยาบคายมาก ไม่ยอมไหว้ใครๆแม้แต่บิดามารดาของตน ไม่รู้จักสมณชีพราหมณ์ และไม่เคารพพระรัตนตรัย พระพุทธองค์อาจจะมีอันตรายได้ แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเอ่ยปากขอพักอาศัยถึงสามครั้ง ในที่สุดคัทภยักษ์ก็อนุญาตให้พระพุทธองค์เข้าพักได้ แต่ขอให้ตนไปแจ้งให้อาฬวกยักษ์ทราบเสียก่อน แล้วคัทภยักษ์ก็ออกจากวิมานมุ่งตรงไปป่าหิมพานต์ เพื่อแจ้งให้อาฬวกยักษ์ซึ่งกำลังประชุมอยู่ที่สมาคมยักษ์ได้ทราบ ขณะนั้นประตูวิมานของอาฬวกยักษ์ก็เปิดออกเองพระพุทธเจ้าจึงเสด็จเข้าไปประทับนั่ง เปล่งพระรัศมีเป็นสีทองอยู่บนบัลลังก์ทิพย์ของอาฬวกยักษ์พวกนางสนมของอาฬวกยักษ์เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปก็มีความยินดีพากันมาถวายบังคมแล้วมานั่งฟังธรรม ทางด้านคัทภยักษ์ เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์ก็นำความไปแจ้งอาฬวกยักษ์ให้ทราบอาฬวกยักษ์ก็นิ่งไว้ไม่ได้แสดงอาการเพราะอายกลัวว่ายักษ์อื่นจะรู้ว่ามีพระสมณะเข้าไปในที่อยู่ของตน ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดนางสนมยักษ์อยู่นั้น มียักษ์อีกสองตน คือสาตาคิรยักษ์และเมวตยักษ์พร้อมด้วยบริวารพากันเหาะไปประชุมที่ป่าหิมพานต์ แต่เมื่อมาถึงวิมานของอาฬวกยักษ์ก็ไม่สามารถจะเหาะผ่านไปได้พอทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ จึงพากันแวะลงไปเฝ้าฟังธรรมก่อนจะเดินทางต่อ เมื่อไปถึงสมาคมยักษ์แล้วสาตาคิรยักษ์และเหมตยักษ์จึงแจ้งให้อาฬวกยักษ์ทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วิมานของเขาและแนะนำให้เขาไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อได้ทราบเช่นนั้นแล้วอาฬวกยักษ์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแม้สาตาคิรยักษ์และเหมวัตยักษ์จะอธิบายว่าพระบรมศาสดาคือพระโพธิสัตว์ที่จุติจากดุสิตสวรรค์มาตรัสรู้เพื่อสั่งสอนสรรพสัตว์ อันเทวดาทั้งหลายรู้ดี แต่อาฬวกยักษ์ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง ลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นศิลาเท้าขวาเหยียบยอดเขาไกรลาส ส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังก้องไปทั่วชมพูทวีป อิทธิฤทธิ์ของอาฬวกยักษ์นั้นแม้เสียงร้องประกาศก็ดังก้องไปทั่วชมพูทวีปนับเป็นเสียงหนึ่งในบรรดาเสียงดังพิเศษสี่อย่าง ที่ได้ยินกันทั่วชมพูทวีป คือ หนึ่งเสียงปุณณกยักษ์ส่งเสียงชัยโย ในคราวชนะพนันพระเจ้าธนัญชัย โกรพยะ สองเสียงท้าวสักการร้องประกาศขู่จะกินพุทธบริษัทผู้ใจบาปไม่ถือศีล ถือธรรมครั้งปลายพุทธกาลของพระกัสสพุทธเจ้า สามเสียงพระเจ้ากุศราชร้องประกาศพระนามของพระองค์ ในคราวที่พระองค์ทรงพาพระนางปภาวดีเสด็จขึ้นช้างออกจากพระนครเมื่อนครกุสาวดีถูกกษัตริย์ทั้งเจ็ดปิดล้อม และ สี่เสียงอาฬวกยักษ์ แล้วอาฬวกยักษ์ก็บันดาลลมพายุใหญ่ ให้พัดตรงเข้าทำลายพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสีย อาฬวกยักษ์บันดาลหาฝนใหญ่ให้ตกลงมา จะใช้น้ำท่วมพระพุทธเจ้าให้ตาย แต่แม้ว่าฝนจะตกรุนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นช่องๆ แต่ฝนนั้นก็ไม่อาจเปียกจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ อาฬวกยักษ์บันดาลฝนแผ่นหินให้ตกลงมายอดเขาใหญ่ๆพ่นควันลุกโพลงลงมาทางอากาศ แต่พอถึงพระพุทธเจ้าฝนหินก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปทันที อาฬวกยักษ์ทำฝนเครื่องประหารฝนถ่านเพลิงฝนเท่ารึงฝนทรายให้ตกลงมา แต่ฝนเหล่านั้นก็กลายเป็นของหอมอันเป็นทิพย์ มาบูชาพระพุทธองค์ไปจนหมดสิ้น อาฬวกยักษ์นั้น เมื่อไม่อาจทำอันตรายพระพุทธเจ้าได้ด้วยการบันดาลฝนต่างๆ จึงพาพลและยักษ์และภูตเข้าไปหา แต่ภูตเหล่านั้นก็ไม่อาจเข้าใกล้พระพุทธเจ้าได้ดุจดังแมลงวันไม่อาจตอมก้อนเหล็กที่ลุกโพลงได้ฉันนั้น ผ่านไปครึ่งคืนอาฬวกยักษ์คิดว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตนก็คือทุสาวุธซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงดุจวชิราวุธของพระอินทร์คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณและนยนาวุธของพระยา ยมราช ทุสาวุธนี้มีลักษณะเป็นผืนผ้า หากโยนขึ้นไปในอากาศก็จะทำให้ฝนแล้งถึงสิบสองปี ถ้าทิ้งลงพื้นดินต้นไม้ต่างๆก็จะไม่โดนทำลายถึงสิบสองปี ถ้าทิ้งลงมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งขอด ถ้าทิ้งบนภูเขาแม้เขาสิเนรุมาศก็จะระเบิดกระจัดกระจายเป็นผุยผง เมื่ออาฬวกยักษ์จะใช้ทุสาวุธ บรรดาเทวดาทั่วหมื่นโลกธาตุต่างก็มาชุมนุมกันเต็มไปหมด เพื่อรอดูพระบารมีของพระพุทธองค์ในการปราบอาฬวกยักษ์ อาฬวกยักษ์ห่อวนรอบพระพุทธเจ้า แล้วปล่อยทุสาวุธไปในอากาศทุสาวุธก็ส่งเสียงดังน่าสะพรึงกลัวประดุจสายฟ้าผ่า แต่สุดท้ายก็ลอยตกลงมากลายเป็นผ้าเช็ดพระบาทที่แทบเท้าพระพุทธองค์ อาฬวกยักษ์เห็นดังนั้น คิดว่าอาวุธทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายพระพุทธองค์ได้ จึงออกคำสั่งแก่พระพุทธองค์ว่าสมณะท่านจงออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงดำริว่า อาฬวกยักษ์เป็นผู้มีจิตใจแข็งกระด้าง หากตอบโต้ด้วยความแข็งกระด้าง ก็จะกลับมีจิตใจกระด้างขึ้นกว่าเก่า ดำริแล้วก็ทรงลุกขึ้นและเสด็จออกจากวิมานยักษ์ อาฬวกยักษ์เห็นดังนั้นจิตใจก็อ่อนลง คิดว่าพระพุทธเจ้านี้ว่าง่าย แล้วออกคำสั่งต่อว่าสมณะท่านจงเข้าไป พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จเข้าไปในวิมานยักษ์อาฬวกยักษ์ได้ใจออกคำสั่งให้พระพุทธเจ้าเข้าเข้าออกออกอยู่ถึงสามครั้งซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงทำตามประดุจการตามใจบุตรเมื่อร้องไห้ แต่เมื่อถึงครั้งที่สี่อาฬวกยักษ์สั่งว่าสมณะ ท่านจงออกไป ครั้งนี้พระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่า เราไม่ออกไปท่านจะทำอะไรก็ทำเถิด เมื่ออาฬวกยักษ์ถามเหตุผล พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า เมื่อเราเข้ามานั้น เราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน เมื่อเจ้าให้ออกเราจึงออก แต่เมื่อเจ้าผู้เป็นเจ้าของบ้านอนุญาตให้เราเข้ามาแล้ว เหตุใดเราต้องออกไปอีก ดูก่อนอาฬวกยักษ์เจ้าอนุญาตให้ใครเขาเข้ามาแล้วออกปากไล่เขานั้น ไม่มีมารยาทไม่มีใครนับถือ อาฬวกยักษ์แปลกใจในพุทธปัญญา จึงเปลี่ยนเป็นทูลถามปัญหาโดยขู่ว่า หากพระองค์แก้ไม่ได้ เขาก็จะฉีกหัวใจและจับร่างพระองค์เหวี่ยงข้ามแม่น้ำคงคา แล้วอาฬวกยักษ์ก็ไปนำคำถามมาถามพระพุทธเจ้า โดยคำถามนี้มีที่มาจากในอดีตกาล ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนคือพระกัสสปะพุทธเจ้า บิดามารดาของอาฬวกยักษ์ได้เคยถามปัญหาจากพระพุทธกัสสปะ และได้นำมาสั่งสอนอาฬวกยักษ์ แต่พอนานวันเข้าอาฬวกยักษ์ก็จำได้แต่คำถาม แต่ลืมคำตอบ ถามใครๆก็ไม่มีใครตอบได้ เพราะเป็นปัญหาที่ตอบได้เฉพาะพระพุทธเจ้า อาฬวกยักษ์จึงเขียนคำถามเก็บไว้ในวิมาน พระพุทธเจ้าก็ทรงแก้ปัญหาให้อาฬวกยักษ์เหมือนที่พระพุทธกัสสปะเคยแก้ไว้ ดังนี้ ปุจฉา อะไรเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกนี้อะไรที่บุคคลประพฤติดีแล้ว นำความสุขมาให้อะไรเป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้เป็นอยู่อย่างไร ที่นักปราชญ์ยกย่องว่าประเสริฐสุด วิสัชนา ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกทำอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ ความสัตย์เป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้อยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าประเสริฐสุด ปุจฉา คนข้ามโอคะได้อย่างไรข้ามอนบได้อย่างไรล่วงทุกข์ได้อย่างไรบริสุทธิ์ได้อย่างไร วิสัชนา คนข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธาข้ามอนบได้ด้วยความไม่ประมาทล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปุจฉา คนมีปัญญาได้อย่างไรหาทรัพย์ได้อย่างไร หาชื่อเสียงได้อย่างไรผูกมิตรได้อย่างไร และทำอย่างไรจึงจะไม่เศร้าโศกเมื่อไปสู่ภพหน้า วิสัชนา บุคคลเชื่อฟังธรรมย่อมได้ปัญญาบุคคล ไม่ประมาทฉลาดไม่ทอดทุระ มีความเพียรย่อมหาทรัพย์ได้บุคคลย่อมได้ชื่อเสียง เพราะความสัตย์ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ และบุคคล ผู้มีธรรมสี่ประการคือสัจธรรมจาคะและขันติบุคคลนั้นและโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศก ในที่สุดแห่งการทูลถามปัญหานี้อาฬวกยักษ์ผู้ส่งจิตใจไปตามพระธรรมเทศนาก็สำเร็จ เป็นพระโสดาบันในรุ่งแจ้งนั้นเอง เมื่ออาฬวกยักษ์สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วก็เปล่งเสียงสาธุการเป็นเวลาเดียวกับที่คนจากเมืองอาลวีนำอาฬวกกุมารมามอบให้ อาฬวกยักษ์รับพระราชกุมารนั้นแล้วก็ประคองราชกุมารน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ด้วยความเคารพพระพุทธองค์ทรงรับพระราชกุมารนั้นมา ทรงประทานพรแล้วทรงมอบคืนให้คนของกษัตริย์เมืองอาฬวีพระราชกุมารนั้นจึงมีพระนามว่าหัตถกะอาฬวกะ แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอาฬวี มีอาฬวกะยักษ์เดินถือบาตรและสังฆาติดตามมาส่งถึงครึ่งทางแล้วจึงกลับ หลังจากนั้นอาฬวกะยักษ์ก็อยู่ในศีลธรรมเลิกกินเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้น ฝ่ายพระเจ้าอาฬวกะพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชน ได้ตามไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งใกล้ประตูเมืองอาฬวีและทูลถามเหตุว่าพระพุทธองค์ทรงโปรดยักษ์ร้ายได้อย่างไร พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอาฬวกสูตรกษัตริย์และประชาชนเหล่านั้น ได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุมรรคผลถึง แปดหมื่นสี่พัน คน ส่วนหัตถกะอาฬวกกุมาร ต่อมาก็ได้บวชเรียนและสำเร็จเป็นพระอนาคามี